สวัสดีครับ ญาติสนิทมิตรสหายนะครับพี่น้องปองปายสุขุทุกคนนะครับวันนี้พ่อกับพ่อใหญ่ตึงขึ้นเก่านะครับ แต่ว่าวันนี้มาอีกแนวหนึ่งนะในการหากินบ้านๆนะครับ กับช่องพ่อใหญ่ตึง หากินบ้านๆกับพ่อใหญ่ตึงนะครับเข้าไปเบิ่งได้นะติดตามได้นะครับใน YouTube นะครับ อ่าอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้นำเด้อกดไลค์กดแชร์นำนะครับ วันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง เบ็ดนรกนะครับนี่แหละ ก็จะเอื้อนเบ็ดนรกนะครับ สิไปสิมาจังซี่แหละครับ ที่ผลที่เป็นประกันได้ก็จังค่อยค่อยเบิ่งเอานะครับ นี่นะครับการสิทธิ์เบ็ดนรกนะครับจึกจักจึกจักจึกจัก น้ำนาเคลื่อนตอนนี้นะครับ ไหลเข้าบ้านจวดจาดจวดจาดจวดจาดนะครับเบิ่งอะไรครับ แหล่งทำมาหากินนะครับ อยู่น้ำซีนะครับตอนนี้ น้ำขุ่นเอเล่นะครับ
มาเนี่ย
น้ำแดงนะครับ
เพื่อนข้าเต่าว่า ว่ากำลังติดราคา
เอาขึ้นมาก็มีแต่หมากเบ็ดขึ้นมาแล้วครับป่ายังท่านได้มีนะครับช่วงนี้ ต้องรอแดดๆจักหน่อยนะครับ
ว่าแล้วไม่ถูก ก็รู้เหลือเหลือ ที่เพิ่มเหลือ ว่าตรงนี้นี่แต่สตาร์ท ขนาดขี่ไล่ก็ได้เจ็ดแปดเงินถึงวันนี้ ถามว่าหมูเขาเจ้าเป็นก็บรบือ เขาเจ้าที่ที่หา ก็จ่าย เขาก็เห็นแล้ว
มองเห็นน้ำชีหัวใจของพี่นี้แทบจะพัง น้ำชีนี้มีความหลังคิดถึงเมื่อครั้งสองเราเคยชื่น นะครับ น้ำซีนะครับคุณเอเล่นะครับ กำลังเริ่มแดดออกมาแล้วครับช่วงนี้ อีกบ่ดนนะครับก็คงประสบความสำเร็จกันนะครับ โอเคครับคอยติดตามนะครับ เอานะครับ ช่วงนี้ก็ถือปลานะครับนั่นแหละครับผู้ถือนี่ผู้ผู้สาวนะครับ นั่นแหละครับปลา อยู่ในน้ำนะครับองลงลง เห็นไหมครับ
เสียนหยังบอกเพื่อซื้อมันแน่ ไปยัง ไหว มาไหมมาไหมมาไหม
กำลังเอาปลาขึ้นจากน้ำนะครับช่วงนี้ใส่เทคนิค
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
เอาละครับปลา มาครับร้อย ลังลากขึ้นเลยครับ
สองโลได้
ฮะ
พอตามสี่โลนะครับ เถินมาแล้ว เถินมาแล้วครับเถินมาแล้วเถินมาแล้ว เถินมาแล้วครับ เถินมาแล้วครับ เถินมาแล้วครับเถินมาแล้วครับเถินมาแล้วครับ เถินมาแล้วครับ เห็นจังไดครับบุหลุด โอ้ยเร็ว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  โอ้ หลุดพอดีครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้
เนี่ยครับ
สี่โลห้าโล ของย่านเบ็ดกับพองกัน
เจ้าของป่าเพิ่นครับ
มันหลุดหางแล้วว่าขอถือ
มันนี่มีรุ่นครับมันนี่มีรุ่นครับพอได้พ้นครับ ทอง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  แก้มดำๆนะครับ สามกิโลได้นะครับ